ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเจอกันนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เอาเหรียญนะครับที่เรียกว่าเหรียญเปิดเหมืองมาให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับคราวที่แล้วนะครับผมเอาเหรียญเปิดเหมืองที่เป็นเนื้อทองเหลืองมาให้ดูนะครับ วันนี้เอาเนื้อทองแดงนะครับมาให้ดูนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าทีเดียวนะครับ ตอนที่ผมซื้อผมก็ซื้อมาเป็นสภาพที่เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ ซื้อจาก ท่านผู้ขายนะครับ เจ้าของเดิมที่ไว้ใจได้นะครับก็ดูแล้วนะครับก็โอเคอยู่ก็เลยซื้อมาเหรียญนี้ตอนที่ซื้อมาตัวเปล่านะครับ ซื้อมาประมาณ10,000กว่าบาทนะครับ 11,000 มั้งนะครับจำไม่ได้ละ 11,000 หรือ 13,000 ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละแล้วก็เอามาส่งเกรดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญนี้เนี่ยราคานะครับรวมค่าส่งเกรดแล้วเนี่ยผมว่าใกล้ๆนะครับ 14,000 นะครับได้อยู่นะครับ 14,000 นะครับเหรียญนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี 1880 นะครับจนตอนนี้ปี 2022 แล้วนะครับ เก็บไว้น่าจะดีเลยแหละนะครับ สภาพทุกอย่างยังดีติด MS 62 RB นะครับ RB ก็คือ มาจากคำว่า Red Brown นะครับ ก็คือเหรียญเนื้อนะครับทองแดงออกสีน้ำตาลหน่อยแล้วนะครับ ถ้าเป็น RD จะเป็น RD ก็คือ Red เลยเนื้อจะออกสีแบบทองแดงเลยนะครับ สีออกแดงๆเป็นผิวไฟนะครับ อันนี้ก็ผิวไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะติดนะครับบราวน์นิดนึงก็คือมีเนื้อทองแดงออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะครับ แต่ว่าผิวก็ยังสวยอยู่นะครับ 62 เลยนะครับนะผมเคยเจอเหรียญปลอมด้วยนะครับ วิธีดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมทราบไปเลยนะครับ วิธีดูนะครับว่าเหรียญแท้เหรียญปลอมอันที่1นะครับท่านผู้ชมต้องดูนะครับ ดูขอบนะครับท่านผู้ชมต้องดูขอบตรงนี้นะครับ จะมีเม็ดไข่ปลานะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูด้านนี้ดีกว่านะครับ ไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะขยายได้ไหมขยายนิดนึงนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไว้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นเม็ดไข่ปลาตรงนี้นะครับ เม็ดไข่ปลาตรงนี้นะครับ1เม็ดไข่ปลาจะต้องไม่ล้มนะครับ เป็นระเบียบนะครับเนี่ยรอบนี้เลยนะครับ เหรียญแท้นะครับ เม็ดไข่ปลาจะต้องตั้งเป็นระเบียบเป็นเม็ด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 ไม่ใช่ว่าเม็ดหนึ่งใหญ่เม็ดหนึ่งเล็กนะครับล้มๆอย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยปลอมนะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดไข่ปลาแท้นะครับ อันที่2นะครับ ลวดลายนะครับ ชัดเจนอ่อนช้อยนะครับโอเคนะ อันที่3นะครับก็คือเฟืองซึ่งผมให้ดูตรงนี้ไม่ได้นะครับ เฟืองจะต้องมีเฟืองเท่ากัน เฟืองไม่แตกนะครับ เฟืองไม่แตกจะต้องเป็นขีดขีดเท่ากันนะครับ เฟืองไม่ล้มเฟืองไม่แตกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ <coughs> ตัวอักษรนะครับ จะยกขึ้นมาเป็นสันเลยครับ เป็นยกขึ้นมาเป็นแท่งๆเป็นกำแพงเลยนะครับเนี่ยยกขึ้นมาเป็นแท่งๆนะเป็นอักษรชัดๆเลย จะไม่มีความโค้งมนเลยนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆชัดเจนนะครับเนี่ยทุกตัวเลยนะครับเม็ดไข่ปลาด้านนี้ก็ต้องเรียงสวยนะครับนะครับ แล้วก็ ขอโทษทีนะครับแสงไฟรบกวนแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะเคยทราบมาว่าเหรียญนะครับเปิดเหมืองเนี่ยนะครับจะมีด้านที่มีคำว่า get T นะครับจะมีเม็ดไข่ปลาตรงกลางนะครับซึ่งเป็นจุดนะครับที่บ่งบอกนะครับความแท้ปลอมนะครับซึ่งเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับก็เหรียญแท้ต้องมีนะครับแต่ตอนนี้นะครับเหรียญปลอมก็ทำเลียนแบบได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดไข่ปลาตรงนี้บอกไม่ได้นะครับว่าเหรียญแท้เหรียญปลอมท่านผู้ชมต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันนะครับก็คือ1นะครับสรุปนะครับตัวอักษรชัดเจนยกขึ้นเป็นสันนะครับเนี่ยยกขึ้นเป็นสันชัดเจนไม่มีความโค้งมนนะครับต้องเป็นแท่งๆแบบนี้2นะครับเม็ดไข่ปลา ต้องเป็นเม็ดไข่ปลาที่เรียงสวยเท่ากันนะครับไม่มีการล้ม3เฟืองด้านนี้นะครับเฟืองด้านนี้ เฟืองแถวนี้นะครับต้องเท่ากันนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรนะครับต้องเท่ากันไม่ล้มนะครับนั่นคือของแท้นะครับโอเคเนาะอันนี้ให้ท่านผู้ชมทราบไว้นะครับก็มาบอกท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับว่าเหรียญที่ผมเคยส่งไปนะครับเป็นเหรียญตัวเปล่าเนี่ยก็ดูนะครับ หลายๆท่านก็ช่วยกันดูช่วยผมดูนะครับก็บอกว่าแท้นั่นแหละผมก็เลยส่งไปเกรดนะครับปรากฏว่าก็ นะรับประกันแท้กลับมาจริงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างได้เกรดสูงทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าดีใจนะครับก็เก็บไว้ให้ลูกหลานได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีเงินก็ขายได้ในอนาคตนะครับราคาก็คงค่อยๆสูงขึ้นทีละน้อยทีละน้อยเพราะว่า เหรียญพวกนี้นะครับจะหายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าเหรียญไหนที่ไม่ได้เก็บตลับดีๆนะครับสภาพก็จะทรุดโทรมลงตามกาลเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญสวยๆก็จะยิ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับก็จะเหลือเหรียญที่สภาพไม่สวยอยู่ในท้องตลาดอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเก็บเหรียญดีนะครับก็อนาคตก็มีโอกาสที่จะขายได้ราคาสูงนะครับโอเคเนาะก็ได้นะครับได้นำมาบอกท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ 3-4 นาทีนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรายังไงเรามาค่อยคุยกันใหม่นะครับใน คลิปหน้านะครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับฟังความรู้ที่นำมาแชร์กันในวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากครับสวัสดีครับ